ไปยังไปยัง
นำดิ
นี่เฟิร์นเฟิร์นมาตรงนี้เฟิร์น
ไหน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 
เฟิร์นมานี่
อะไรอันนี้เหรอ
อะไรนะ
เออเนี่ย
เข้าเลยเหรอไปไปอ่าอุ้ยแห่ปะเนี่ยตกใจนะ
เอ้า
คนเน็ตกากที่สุดในสามโลก
โรงพยาบาลอัสไซลัม โรงพยาบาลป้า ตายแต่
โอ้ยทำไมคนอื่นเป็นภาษาไทยวะกูเป็นภาษาอังกฤษวะ
โอ้ยทำไม เราก็ภาษาอังกฤษเฟิร์ส
เราภาษาอังกฤษเหมือนกัน
อ้าว
ภาษาอังกฤษด้วย
อ้าวเราเวฟแปลได้อุ้ยเวฟเก่ง
เว็บ
มัน
ว่ะ
มีความรู้
แปลได้แค่คำเดียว
นี่ไงคนเรียนสิบภาษา
เฮ้ยทำไมมีของขึ้นมาให้ซื้อด้วยวะ
เฮ้ยอะไรอะ Secret
ทำไมทุก
กัน
เมื่อกี้
คนเร็วจังเลยวะ
medkit แบตเตอรี่
เฮ้ยทำไมมันมีปืนด้วยอะต้องซื้อปืนด้วยเหรอ ชิบหายไม่มีตังค์ด้วย
อ๋อ
ไม่มีตังค์เหมือนกัน
แต่คลิปไปเลย
แบตเตอรี่ medkit
โอ้ไม่มีตังค์
อ่านั้น skip เลยนะไม่มีตังค์อ่ะ
เออจะดีไปเลย
แล้วทำไมตัวใครวะตัวไอแดน <laughs> หัวเลโก้อะ
รอด้วย <laughs>
แหม
หัวเลโก้จริง
ทำไมผมมันไม่มีอ่ะ
ก็
ตัวไอแดนไม่มีผม
เออทำไมหัวเรามันเหลี่ยมขนาดนั้นน่ะ
ไอแนน กูตายคนแรกเลยนะ
เออเป็นลม หัวเลโก้
มันจะแค่ตอนไหนเนี่ยกูตื่นเต้นรอแล้วใจกูตึ๊กตักตึ๊กตัก
อย่าพึ่งดิ
ยังยัง
รอกันก่อนกูยังไม่ทันคนอื่นเขาเลยกูเพิ่งเป็นลมสลบเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
มาถึงก็
เฮ้ยเดินออกมาดิ
โอ้ยมืดตึ๊บเลย วิ่งเลยอ่ะ
กูตกใจหน้าเวฟก่อนเลยเลยว่า
<laughs> หน้าหมาเหรอ
อืมแมวน้ำเอาจะน่ารัก
เฮ้ยแบตเตอรี่มีมีหมดเลยเนี่ย
หน้าน้องแมวนะ
เข้าไปกล้องมันเร็วจังเลยอ่ะ
คืออะไร
เฟิร์นกดกดเลขหนึ่งเฟิร์น
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อแผนที่
กดเล็กหนึ่ง
เลขหนึ่งข้างบน
หนึ่งไหน
เฮ้ยระวังแบตเตอรี่หมดนะมันใช้ได้จำกัดนะ
เออ เออเปิดปิดไฟดิ
คลิกซ้ายเก็บไว้ก่อนก็ได้
แผนที่
ปิดไฟเบอร์ไหน
แผนที่อะไรหมด
ปิดไฟกดคลิกซ้าย
เฮ้ย
The doors just move
อ๋อนี่คือไฟฉายเหรอ
ใช่แล้ว
There are spider wandering around
มันเปิดได้
ไม่ไม่ไม่
Extend the movement of the people do not move
แต่ว่ามัน ล็อกอยู่นะ
เออว่ะ
เนี่ยเว็บลองอ่านดู
เวฟอย่าแปลมันออกมานะ
เดี๋ยวจะได้รู้ว่า มันคือตัวอะไร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมัน
อยากเห็นตัวเองว่ะ
มีอุ้ยมีแมงมุม
อุ้ย ไอแนนแนน
Do not move
แนนแนนชิบหายน่ากลัว
ความว่าไงวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เลยเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กล้าเดินตามไปกับเวฟ
หมายความว่าไง
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีก่อนพวกเราอีก
โอ้
จริงปะ
โอ
เฮ้ย้
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
อยู่ตรงนี้
ไม่รู้แอบแล้ว
นู่นน่ะเฟิร์นมันหนีไปแล้วแหละไอ้แดน
ปิดไฟทำไมก่อน โอ๊ย
อะไร
ชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เข้าด้วยเอ้า
เฮ้ยอ่ะ
คาซีนเหรอ
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยแม่มึง
โอ้ย ตกใจ
มันคืออะไร
เฮ้ยคนป่วยผู้ป่วย ไอ asylum นั่นมันโรงพยาบาลบ้าไม่ใช่หรอ
ทำไม
เอ้ยนี่โรงพยาบาลบ้า
เอาลาชัด
แล้วเมื่อกี้ที่
ไอ้จุกศพดิมันมีศพอยู่นะ
แมงมุมมันกระโดดขึ้นมาข้างหน้าคืออะไร
ไหนแมงมุม
ในแมงมุม ไม่มีเห็นแมงมุม
ไม่รู้กูโดนเมื่อกี้อะมันคืออะไร
เฮ้ยนี่ไงแมงมุม
เอ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยมันให้คลิกอะ
ๆอะไรอ่ะ
ไหนอะ
อ่า
คลิกยังไงอะ
เมื่อกี้เราคลิก เมื่อกี้เราคลิกแล้วมันก็คลิกไม่ได้ชิบหายอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกวันที่สิบห้า
ให้เว็บอ่านให้
อ๋อ
ห้าไปก่อน
มันให้คลิกตรงกลางอ้าวเราโดนคนเดียวเราแมงมุมเมื่อกี้
เมื่อกี้เราก็โดนคนเดียวแมงมุมอ่ะ
มันสุ่มปะ
อ่านไม่ออก
แปลภาษาก็ก็บอกว่าอะไร
โอ้ยเด็กบุ๋มโอ้
โอ๊ยอะไรโอ๊ย
ที่ห้าอาหาร
โอ้ยไอ้ทำไมมันมันไม่ออกสักที
มา
ต้องคลิกตรงไอ้สี่เหลี่ยมๆอะ
อ๋อโอเคโอ้ยมันจะ
เฮ้ยไม่อยากโดนเลยอ่ะเพราะกูถ้ากูโดนกูจะต้องปล่อยเมาส์แน่เลย
อ๋อ
ใครก็ได้โดนทีที่ไม่ใช่กู
มึงห้ามบอกไปนะมึงคลิกมัน
มัน
คลิกคลิกคลิกตรงสี่เหลี่ยมไป เพื่อน
ยังไม่โดนยังไม่โดนกูยังไม่โดนกูไม่อยากโดน
ไหนวะ กูตกใจ
ตกใจหมดแบบ
กูตกใจมึงมึงลงมาสิมึงจะไปยืนมานั้นทำไมตามคนอื่นเขาไปไอ้ฝ่าย
กูกลัว
มา
อะไรอะ
มามา
<laughs>
ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรเลือดใคร
เออ
เล่นแมงมุมมั้ง
เมื่อกี้เราเจอเขาบอกว่าที่ยี่สิบห้า
เฮ้ยแมงมุมเหรอ
รสชาติแปลก
เอาไปพูดเขาด้านนอกว่า เราค่อย
แล้วว่าเฟิร์นหนักและไอ้เฟิร์นหนักกว่า
ไอ้
ปลาโอ้โหแม่งตุ๊กตาจะต้องซื้อเลยซื้อไปทำไมวะ
เปิดหมอมึงหมอปิดประตูเหรอ
ๆอ๋อปิดปิดเลย เออเอออยากอยู่กันแค่นี้
อุ้ย
การต่อ
ไป
ค้อน
ครับ
อุ้ยเก็บค้อนว่ะ
เก็บเออเก็บได้ด้วยเรากูอยากเก็บบ้าง
อ๋ออ๋อเรารู้แล้วขอให้มันทำอะไรมันจะมีไม้ไม้ข้างหลังฝั่งนู้นอะทางเดิมอะเราต้องไปทุบ
เก็บไปยังอะ ไหนอะ
ไหนไหน
ไม้ตรงนั้น นู่นเลยจุดตรงที่เราโดนแมงมุมกันเมื่อกี้
กูถือคอร์สยัง
ไม่รู้อ่ะเอาถืออยู่
เอ้ยถือด้วยดีกว่า
มึงมึงมองกูสิ
ถือแล้วถือแล้วเดินมา
โอเคโอเคโอเคแม่งกูอยากเห็นมุมตัวเองได้บ้างว่ากูอยากรู้ว่ากูทำอะไรอยู่
<laughs> กำลังถือคอน
แต่รู้สึกว่าตอนเดินกลับเนี่ยแหละมันโดนเยอะ
เอาคอนเอาคอนทุบยังไงหรือมันไม่ต้องทุบวะ
ๆนี่นี่ค้อนอยู่ตรงนี้มันให้ทุบตรงนี้
ไหนว้าย
โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยเนี่ย
มันให้กดดีมันให้กดดี
อ๋อกด E เหรอ
ใช่
เคาะได้แรงมากอะเมื่อกี้อ๋อพอเคาะเสร็จ
วะ อ้าวกูยังไม่ทันใช้ค้อนเลยค้อนหายไป
เรารู้สึกว่า
ไอเทมหายเลย
ไหนแล้ววะ ไอ้นี่เปล่าฟีลแบบพอเราใช้ได้แล้วคือหาย
โอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว
อะไรอะไรเออ
ตัวเอาเว้ยไอ้แนนกูตกใจมึงไอ้ชิบหายเดินผ่านหน้ากู
เออเออเออ เออ เออ
เยสเดินถอยหลังไปพี่เดวิดเลย
อ๋อ มันต้องคลิกค้างด้วยว่า
จริงเหรอ
ใจหมด แมงมุมแม่งสองรอบเลยบ้าบอคอแตกเลย
เอากูออกไปที
มืดมากเลยอ่ะ
ไม่
มันวิ่งไม่
อ้าว
ไม่ประเด็น
ได้หรอ
เอาเอา
เลยอะเกมนี้คือทำอะไร
เปิด ควรไปไหนวะ
เอา หาทางออกไหม
มึง
อ๋อ
มึงมืดมากเลยอะ
มันไปทางแยก
เกมนี้คือหาทางออกเหรอ
อาจจะนะ
กูใช้ไฟฉายก่อน
เสียง มืดมากเลยบอกไม่เห็น
ไปซ้ายไปขวา
โอ้โห
อะไรเลย
กูโอ้ยทำไมเป็นลบเอาไอ้เฟิร์นไปไหนปิว
อารมณ์ อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้เฟิร์นปิว ไอ้เฟิร์นปิว
แล้วมึงจะเดิน
เฮ้ยบอบไม่
แล้วมึงจะเดินถอยหลังทำไม
อะไรกันครับ
บอบไม่เห็นอะไรเลยไม่
เดินมาดูมึงไง
ไปแชร์หมด
มึงมองแสงไปก็พออ้าววาร์ป
เอาไปไหนกูตกใจกูคิดว่ากูหาย
กูก็ กูก็ตกใจเหมือนกัน
เออเออเออ
มันให้ห้าใครไว้เนี่ย
เออ
เออ
ในนี้ก็ไม่มี
ยูแอน
ใครใครกิน
ปีสมอน
แมงมุม
ไปลองเปิดลองเปิดเกมนี้ดูดิ
อุ้ยได้ตังค์ด้วยอ่ะ
ไม่เอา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 ไอแนนจะเปิดดิ
ไหน
อะไรอ่ะ
เปิดเก๊เปิดเก๊
เกมนั้นนะ
ก็เปิดแล้วไงเมื่อกี้เปิดแล้วได้ตังค์ให้มึงมี
อ่ะจริงปะ
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเปิดแล้วมีแมงมุมเมื่อกี้
เออมีว่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ไง
เปิดมาแมงแมงมุมเด้งเลย
กูหลุดหยาบเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เปิดมันยังเจอตังค์อยู่เลย
นี่คืออะไร
โอ้ยอีก
โอ
Interact
แล้ว
้
เรากด
โอ้
press anything stop reading
ยกู
เราว่าตรงนี้แหละแมงมุม
cutscene cutscene
กูเตรียมปิดตาแล้ว
ไม่ค่อยเอาไปไม่ค่อยถูกชะตากับไอ้เกมนี้แหละ
ที่สุดเลยเวฟ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
โอ้ย
จะ ไม่ได้ว้า
โอ้ย
ไอ้เฟิร์นอยู่ไหนวะวิ่งยัง
โอ้ย กูข้างหลังมึงมึงวิ่งไปเลยกูวิ่งตามมึงอยู่
กูไม่ชอบกูไม่ชอบแมงม
กระโดดไม่ได้ด้วยนะกระโดดไมุ่ได้ด้วยนะ
ม มันไม่มีกระโดดตั้งแต่แรกแล้วช่วยกูด้วยแมงมุมอ่ะ
โอ้ยมันตายแล้วตายเลย
เอาเวฟ
เอาอีกแล้ว
แม่งเออ
เวฟตายแล้วเหรอ
หลบด้วยนะเฟิร์นหลบด้วย
เราโอเคเราได้ดูละ
ดูจอใคร
โอ้ยกูเอ้า
ไปทางไหนอะ
อ่ะรอด
โอ้ยใจกู
ใจกูตกตะตุ้มเลย
ดูเปิดดีกว่า
เวฟ
เวฟกลับมาเหอะ
แบตเตอร์จะหมดแล้วอะ
เป็นวิญญาณเราหลุดพ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิดได้ด้วยอ่ะไม่อยากเปิดเลยอ่ะกูเจออย่างอื่นอ่ะกูเจอ
น่ากลัว
เฮ้ยอะไรแสงๆอ่ะศพฉันเหรอ
อะไรก็ได้อุ้ยกุญแจ
ไหนกุญแจไหนก็นั่งหาเลย
ไหน เก็บมาแล้วเอาไปทำไร
แมงมุม
เอาไอแนนมาเร็ว
แมงมุมแมงมุมกำลังเล่นกู
เอ๊ะมันมีจากจำจำเป็นไงอะ
เวฟ
ได้กุญแจไปยังอ่ะ
เวฟมาแล้ว
อาเป็นผมอัดหน้าเราเลยเรากระโดดแล้วเมื่อกี้
กระโดดเลย
ไม่ได้คลิกไม่ได้สู้อะไรเลย
เอากดไม่ได้อ่ะ
แบงเลยเอาไปในไทยไปแล้ว
อยู่
ทำอะไรกูอ่านไม่ออกคลิปถ่ายไม่ยอมทำภาษาไทยกูไม่อ่าน
ทำไมมันกดไอ้ไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
มันกดได้
กดได้เหรอทำไมกูกดไม่ได้อ่ะ
เออแนนกูว่าเรารีบไปกันเถอะ
โอ้ยไปเราด้วย
อุ้ย
ไอ้จุดเข้าข่าวในแมปมันคืออะไรอะ
วาย
ไอแนน
ว้าแม่งตัวละครร้องเท่าร้องพร้อมกูเลย
ไฟโคบา
นี่คืออะไร
เราต้องกลับไปทางเดิมเว้ยทางนี้เปิดไม่ได้เราต้องไปหาอะไรมาเปิด
Backyard ทำไมกูจะต้องกรีดทุกครั้งเลยไปด้วยเฮ้ยแสลง
โอบา
สแลง
แสลง
แสลงเลย
เอาไปนี่เปล่า
จับไว้สรุ่นนะ
แสลงเลย ละ
เอาไปเคาะ
ทำไมทางนู้นมีให้ไปต่อ
แรง
ไอ
อีกวะ นำไปงัดตรงนู้นได้
ไหน
เออเอาไปงัดตรงเนี้ยตรงไหนวะ
อะไรอะไร อะไรพี่จะว่าอยากเห็นคนวิ่งอ่ะ
แมงมุมจำเรา แมงมุมจำเราอีกแล้ว
อ่า
อ๋อมันกระโดดไม่ได้อุ้ย
อะไร
ไอ้เนม
อะไร
กูโดนแมงมุม
<laughs>
กัดตาย
โอ้โหแม่งอ
ตาย
ไปเร็ว
อกอย่างนี้ด้วย
โอ้แล้วทำไม โอ้มันบังคับนี่หว่า บังคับไฟฉายอ่ะ
คลิปห้า
แต่เดินแบบไม่เปิดอะ
แนนอยู่ไหนไอ้แนนเดินตามหลังกูมาแล้ว
อยู่ข้างๆมึงเนี่ย
โอเค
<laughs> สั่นกู
<laughs>
<laughs> สั่นหนาว
ไหนดูดิมึงอยู่อ๋อ
กูอยู่ข้างๆมึง อะไรอีกนี่
เฮ้ยรู้หลุมอะไรเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
ท่อท่อ เฮ้ยทำไมเราต้องเดินนำด้วยล่ะ
เราว่าน่าจะได้ รู้สึกเหมือนจะได้ที่แมงมุมแถวนี้เลย
อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ โดดก็ไม่ได้ด้วยแย่จังว้า
เออ
<laughs>
อะไร
ทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยทำไม ที่ต้องร้องแบบนี้
อืม
เฮ้ยแม่ย่อย
ทางไหนวะเนี่ย ขวาซ้าย
ไปทางนู้นเปล่า
ไปอย่าลังเลดิเวลาไปลังเลแล้วน่ากลัว
<laughs>
เฮ้ยมันเปิดตู้นี้ได้เหรอ
นี่มันทางเดิมนี่ว่ะ
อุ้ยอะไรอะ
ไม่รู้
ไม่มีอะไร
ล็อกพิกว่ะ
เดินผ่านไอ้ช่องลมนี่ ดังเต็มสองหูเลย
โอ้แล้วทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยที่ร้อง
อุ้ย
again
อุ้ย แมงมุม
มันคืออะไร
ไม่ได้หรอ
แมงมุมอีกแล้วกูโดนแมงมุมอีกแล้วแล้วทำไมชอบออกมา
<laughs> เรือเบิร์นใจ เหมือนกูเลย
อีเหี้ย
ในห้องนี้มันมีอะไรอะทางนอนทางนอนว่าห้องนอนเหรอ
เอาสรุปว่าทางนู้นถูกอะ ไม่มีอะไรลองเดินไปดูแล้ว
เออเฟิร์นมาเร็ว
เอ๊ะทำไมตรงนี้เหมือน
แล้วมันจะออกยังไงวะ
เหมือนทางที่เราวิ่งมาเลย
มันไม่น่าไปเลยเนาะ สัส
เฮ้ยดูอะไรดิ
เอ้า What the fuck ผู้ป่วย
มันเหมือนโดนใยแมงมุมรัดไว้
ไปแล้วกูไปแล้วนากลัว
เออ่ เฮ้ยเราปิดประตูทำไม
มันปิดเอง
ห้องน้ำนี่มันแบบเหมือนจะมีสมิงเกิลเลยอะ เปิดได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ทำไมวะ ทำไม รอด้วย
อยู่ไหนเล่า
ไปอยู่ห้องเดิมโดนแมงมุมมารีบเดินไปไหนอะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ห้องเดิม
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้วอยู่นี่ นี่โดนแมงมุมเสร็จหายกันหมดเลย
ไม่พูดอ่ะ ว่าโดนแมงมุมนะ
ก็กรีดอยู่เว้ย เอ้า
อุ้ย
เฮ้ยโดนอีกคนนึงแล้วอ่ะ
อุ้ย
อะไร
ใช่กูอีกแล้วกูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
ไปเร็ว
จะบ้า
เราไป
น่าจะตรงนี้แหละ
ไปคุงอีกแล้วเหรอ ห้องแลบล็อก
อ่ะเราต้องโอ้โหเราต้องใช้ฝีมือด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องแลบเออ
อย่าใช้ lockpick เหรอ
แป๊บนึงมันกดยังไงวะ
ไม่แบตเตอรี่จะหมดเหรอเนี่ยเราสมชัยพูดได้ด้วยอ่ะสมชัยตายไปแล้วเราต้องต้องกระโดดไม่ได้ด้วย
กล่องนี้คืออะไรวะ อุ้ย
แป๊บนึงนะ
เออกระโดดไม่ได้วิ่งได้อย่างเดียว
งงว่ามันกดยังไง
เอาละ
เอ้ากดได้เฉยมั่ว
นี่
เอ้ยคุณพี่ทำได้ไงคะเนี่ย
ทำไมประตูมันต้องมีกลางด้วย เฮ้ยมีคนนั่งอยู่
ตรงนั้นเหมือนมี
เข้าไปคุย
ใช่
สมชาย
กับเขาแล้วสมชาย
เฮ้ยคุณสมชายคะ แล้วกูคุยไม่รู้เรื่องทำไงอะ
แขกเหรอ โอ้ไม่ได้เจอมาตั้งนานเลย
ได้เป็นยังไงบ้าง
อยากจะ <laughs> นายสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคง
ไม่เลยฉันไม่สบาย
แปลดิเว็บช่วยหน่อย
เออเวฟไปดิ
แต่ไม่ทันอะเร็วไปอะ
สรุปสรุปสรุป อ่ะแล้วสรุปหน่อย
วันหนึ่ง
วันเด
ฉันมาโรงพยาบาลนี้
โอเค โอเค
วันเด
ๆวันดี
วันเดย์
แต่ละมือแต่ละดี
วันดีแค่นั้นแหละ
เออจบแล้ว
หนึ่งวันเอา one thousand situation
แปลแปลแปล
เอ๊ะสำเนียงคนอเมริกา
ทางออกอะไรวะห้องเก็บของ
ยังไงอะ
อ่ะเอากุญแจไป
ทำไมได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างหูอ่ะ
เออ เออเออ
ขอบคุณจ้า
เหมือนจะได้วิ่งเลย
ห้อง storage room อันตรายนะแอนทางออก
ฉัน
ฮะ แล้วเปิด power เหรอ
รัน ให้ เร็วด้วย
run away ด้วย ไม่อยากวิ่งเลยอะ
เดี๋ยวดูมันจับ
ไม่ปลอดภัย
วิ่งเออ
ที่จะทำได้
เมื่อกี้
storage key เดี๋ยวกุญแจมาแล้ว
อ้าวไม่ใช่ห้องนี้เหรอ
ไม่ใช่
ห้องไหน
ต่อเลท
เออนี่
รูมอะ
อันนี้ห้องอะไรเว็บ surgery
ใช้กุญแจได้ปะ
แค่ storage มันจะ
ฉันรู้เลยว่าใครโดนแมงมุมก่อนหน้ามีแต่คนใส่หน้ากันหมดเลย
เออ เราไม่โดนนะแต่ยังไม่อยากโดนอะ
เราโดนแมงมุมประมาณสี่ร้อยอ้าวอีกแล้วกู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 
<laughs>
กูตกใจ
อันนี้ storage เฮ้ย storage
แต่ตอนแรก
อ้าว
ว้ายแม่มึงล่วงเลยแม่มึงไม่ใช่แม่
เอา
ทำไมกูจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะรอกูด้วยกูกำลังโดนทดสอบจากพระเจ้า
อ่ะอ่ะมา มามึงมาเดินมา
แม่งเอ้ย
เข้าใจเหรอ
เออ
วิวยังเลย
มันขยุ่มจังวะ
เฮ้ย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 วิ่ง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 
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหโคตรใหญ่เลย
ไฮ
เปิ้ลไงท้องไปแล้ว
ไฮ ไฮซ่อน
กู
ซ่อน
กู
ซ่อน
เปิ้ลตาย
ซ่อน ซ่อนไอ้ปายผมบัง
อ้าวแต่เปิดไม่ได้อะ
เปิ้ลโดนเลยกูกินไปแล้ว
อ้าว
ลันลัน
ก็กูเห็น
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว รู้สึกเหมือนฉันจะตาย
เอ้ยโอ้โหแบตเตอรี่
ชิบหายแล้ว
มันดูได้เหรอมันดูยังไงอ่ะ
กดสเปกเตอร์อะไรสักอย่าง
ไป
เออ
วัน
เสียใจ
ไอ
ดอน
อ่ะ
ฟิวได้
โอเค
ลัสตี้ฟิลนี่
เอา
มันฟิลใช่ไหม
เก็บมาแล้ว
อืม
เก็บไปแล้วไป
แล้วหน้าหน้าจอ
ห้องข้างบนซ้าย
หน้าจอเวฟคือข่าวปูนอ่ะ
เออว่ะ ไอ้เอา
ไปมาหาแล้ว
เอาไปแชร์ไป
เราจะตายแล้ว
จริง
ได้
อืมอืมอืม
มีอยู่สามฟิลอ่ะตอนนี้เป็นคนที่ได้ฟิลสุดๆเลย
แม่งแมงมุมอยู่หน้าห้องที่ใส่ฟิวเลย
ก็ฉันอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ยอมไปไหนสักทีอ่ะ
แชร์ไปได้จริงเหรอ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยมันไปทางไหนเราไม่เห็นตัวมันน่ะ
มันเยอะ ก็ยืนมองที่หน้าประตูเลยมันเข้ามาไม่ได้
มันไม่เข้าหรอกโอ้ยหน้าแดงมากเหมือนมันจะเดินเข้ามาจูบปาก
เมื่อกี้เราก็มองมันอยู่ตรงหน้าประตู มันเดินไปวงกลมเนี่ยตอนเนี้ย
มันเดินอีกแล้วมันเดินอีกแล้วออกไม่ได้ ใครก็ได้ไม่มีแล้วตายกันหมด
เออใครก็ได้ก็คือปายนั่นแหละชิบหายอยู่คนเดียว
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแมงมุมเดินมาก่อน
ต้องเก็บสมองมันไว้
<laughs> ถ้าเหลือมันคนเดียวฮาเลยเด็ดอะ
<laughs> ไม่ยอมเดินกดกดกดออกเก็บ
มึงอย่าดิ
เดินออกมาเลยได้ปะแต่ตรงกลางก็สวนขึ้นมาเลย
ซ้ายขวา
ป่าคุณอะ
ยืนเดี๋ยวยืนจ่อหน้าห้องไว้เลย
เดี๋ยวเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ขวาฉันใช่ไหม
เออ รีบๆมานะเพราะมันชอบเดินไปเดินกลับ มาอย่าง กระโดดก็ไม่ได้
ไหนอะอยู่ห้องไหนอะเราเห็นหลังมันนะว่าไวๆไหนอะ
เห็นหลังใครหลังแมงมุมเหรอ
หนังแมงมุมเออ เธอเดินออกมาดิ
เฮ้ย เดินเห็นหลังแมงมุมใช่ปะอะไรวะเนี่ยแมงมุมอยู่ตรงไหนวะที่มันมาตรงเรา
เร็วก่อนที่มันจะเดินมา
หาห้องแอบก่อน
ไม่มีเลย
แล้วทำไมมึงไม่เดินออกมา
เดินมาแล้ว
สิบห้าแล้ว ฉันจะตายไหมเนี่ยเดินออกมา
เอ้าเรามาอยู่หน้าห้องอะไรในที่อันล็อกเนี่ยนี่กูเดินมาถูกปะเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ไม่รู้มันโผล่ตรงไหนด้วยนะเนี่ย
ความชิบหายมาเยอะแล้ว
นี่คน
ตายแน่นอน
คนหลงแมปของจริง
แมงมุมอยู่หลังเราโอ้เกือบตาย <laughs> เมื่อกี้มันเหมือนจะบักแต่ก็ไม่บัก
เดินเธอเดิน
ฉันจะเดินไปถูกทาง
เธอเดินตาม
เดินไปปุ๊บก็เดินเดินกลับเมื่อกี้เดินตามมันไปแล้วก็โดนมันไล่กลับมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเหมือนจะเดินผ่านทางนี้นะเนี่ย แสดงว่านั่นอะเราอยู่ฝั่งนู้นแหละ
นะก็
ฝั่งที่มันเดินไปอะ ซ้ายมืออะแต่เราไม่เจอตัวมันอะให้มันไปขวาก่อนแล้วเธอเดินมาหาฉันได้ไหม
ตึงตึงตึง
โอ้โหกลับด้วยมีกลับด้วยเวนมึงอย่ามา
เดินกลับไปแล้ว
อีห่า
สนุกเลยนั่งดูอย่างเดียว สนุกเลย
กระดอมากมึง อุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแมงมุมไง ฉันไม่มี
โอ้
แล้วข้างหลัง
อะไร
โหแมงวันตรงนี้
คือแดง
โดนปะ
ไม่โดนเกือบโดน
เออแล้วฉันจะเดินไปทางนั้นยังไงวะฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะ
โอ้เขียวแล้ว
ดู ถ้าเธอออกฉัน
เออเขี้ยวแล้ว
ฉันออก ได้ไหม
Two more to go
แล้วมึงได้ออกมายังล่ะ
กู
อ้าวจบเลย
อ้าว
เอาเข้า cutscene ด้วยเลย
อ้าว
โอเค
ได้วิ่งแน่เลยจากสะพะ
เอ้า
เออเมื่อกี้มันขึ้นแบบเนี้ย
อ้าว
ฉันไม่ได้ดู ไม่ได้ดูคาซีน
อ้าวคือเรา
โอ้ย
อ้าวจบแล้วเหรอ
ตายเหรอ
นี่มันสติ๊กสีอะไรทำไมเป็นสีชมพูไงสติ๊ก
อ้าว you fail
Fail to escape
to เค
ไป
อ้าวตาย
ตายกันหมด
โอเค
เฮ้ยมันบอกว่าห้ามห้ามไปทางไหนนะต้องไปอีกทางว่ะที่มันบอกว่าตรงไหนอันตรายอีกทางผ่านได้
อ้าวสรุปไปทางอันตรายเหรอ
ชิบหายสู้มาตั้งนานสุดท้ายไปทางอันตราย กูจะปวดหัว
เล่น again บอเลน
อุ้ยเขามาด้วยกันไปในสองคนนะทำไมเป็นสติ๊กสีชมพูกับสติ๊กสีฟ้า
ฮะ
อาจจะเป็นคู่
น่ารัก
คืออะไรวะ
คู่รัก the next time คู่รัก next time
น่ารักจัง เลยอ่ะ
ใครเป็นสติ๊ดวะ
เนี่ย อยู่ในห้อง
โอ้อะไรอ่ะเล่นตั้งนาน <laughs> แพ้